สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูกเพจรถบ้านคาร์ทูแฮนด์สวัสดี เอฟ ซี เปิ้ลทุกทุกท่านนะคะ วันนี้เปิ้ลมาปล่อยรถ สี่ ประตูค่ะ เครื่อง สองจุดสี่ อี Prerunner สี่ ประตู ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าท่านนี้นะ เดินทางมาไกลเลยนะคะ มารับรถกับรถบ้านคาร์ทูแฮนด์เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันว่าท่านลูกค้าท่านนี้ ท่านมาจากที่ไหนกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีชื่ออะไร
ชื่อนายพีรพลคำบุญเกิดครับ
ค่ะ
น้องนิ่มครับ
น้องนิ่ม
ครับผม
น้องนิ่มมาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากจังหวัดมหาสารคามครับ
โอ้ออกจากที่นู่นตีอะไร
ตีสามครับ ออกที่นั่นตีสามมาถึงนี่ก็เกือบสี่โมงสี่โมงเช้าครับผม
ตีสาม ค่ะ ค่ะ ทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อรถที่รถบ้านคาร์ทูแฮนด์คะ
เข้าไปดูในเพจแล้วรู้สึกว่ามันรถสวยครับ รถสวย รถสวยดีแล้วก็บริการดีด้วย ก็เลยลองมาติดต่อดูว่าโอเค ทุกอย่างก็ดีครับดีก็เลยตัดสินใจซื้อ ซื้อได้เลือกจองคันนี้ไว้ก็เลยได้ซื้อกับที่รถบ้านคาร์ทูแฮนด์นี่นะครับ
ค่ะ เราได้แคมเปญจองหนึ่งบาทด้วย
ใช่ครับ
จากต่างจังหวัดแล้วก็ไม่เคยเห็นรถด้วย
ไม่เคยครับ เห็นในรูปแต่ว่าสวยดีครับ เห็นเห็นในรูปรายละเอียดทุกอย่างครบครบถ้วนเลยครับ
ค่ะ แล้วในการเลือกซื้อรถนะคะ เห็นแจ้งว่าก็ดูหลายๆที่เนาะ
ใช่ครับ ก็แจ้งแจ้งดูมาหลายที่แล้วครับ
ค่ะ
แต่ตัดสินใจเลือกยากแล้วก็ก็เลย <laughs> มาที่นี่แล้วก็รถรถสวยแล้วก็แบบบริการดีด้วยครับ ผมเลยตัดสินใจดู แล้วก็ take care ลูกค้าดี ก็เลยตัดสินใจซื้อที่นี่เลย
อ๋อค่ะ
ครับ
ปัจจุบันทำทำประกอบอาชีพอะไรคะพี่นิ่ม
ค้าขายครับ ค้าขายเสื้อผ้าเปิดเปิดร้านค้าขาย้เสื้อผ้าอยู่ในตัวเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ
โอ อ๋อค่ะ
ครับ ขายเสื้อผ้าแฟชั่นเนี่ยนะครับ ครับผม
ขายเสื้อผ้าแฟชั่นเขาบอกว่าค้าขายออกยากออกออกยากไหมคะ
ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก
ค่ะ
เครดิตดีก็ออกฟรีดาวน์ได้เลยครับตอน
อ๋อค่ะวันนี้นะคะลูกค้านะคะมาจากมหาสารคามนะคะ
ครับผม
แล้วก็ได้โปรนะคะ โปรหนึ่งบาทออกรถแล้วก็ได้ทองไปด้วย
ได้ทองด้วยเส้น
หนึ่งสลึงนะคะ อันนี้ฝากบอกอะไรกับท่านลูกค้าลูกเพจนิดนึงนะคะ ในการบริการและรถของรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ที่วันนี้เรามาเห็นวันแรกครั้งแรกเลย
ครับผมฝากบอกด้วยนะครับ ลูกค้าที่สนใจรถมือสองรถสภาพดีเข้ามาดูที่เพจได้นะครับ แล้วก็ลองมาคลิกดูเลือกรูปเลือกอะไรดู ถ้าสนใจติดต่อก็ติดต่อที่รถบ้านคาร์ทูแฮนด์ได้เลยครับ บริการดีครับ บริการดีทุกอย่างโอเคเลยครับ บริการดีเยี่ยมครับผม
ค่ะ ค่ะ เปิ้ลก็ฝากรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้กับรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ด้วย วันนี้เปิ้ลกับคุณนิ่มก็ขอลาไปก่อนเนาะ
ครับผม
ใช้คันนี้ไปเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะคะกิจการรุ่งเรืองนะคะ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ เปิ้ลกับพี่เขาก็ลากันค่ะบ๊ายบาย
ลาก่อนครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ